ปล่อยฉันให้ใจสลาย ให้มันตายลงไปอย่างช้าช้า อย่าคิดว่าคำพูดจา คำสัญญาจะทำให้ฉันฟื้น สวัสดีนักกีตาร์มือใหม่ทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาพาทุกคนเล่นเพลงรักข้างเดียวช้ำอยู่แล้วซึ่งเป็นท่อน intro ที่ผมโชว์ให้ดูนะฮะ เพลงนี้ถือว่าฮอตฮิตโด่งดังมากนะครับในเวลาประมาณสักเกือบยี่สิบปีที่แล้ว <laughs> ถือว่าถือว่าเป็นเพลงที่เก่านะครับแต่ผมเข้าใจว่าหลายคนน่าจะจำได้นะฮะ เพลงนี้พี่กบก็ใช้คีย์ A นะครับเป็นเป็นต้นฉบับในการเล่นแต่ ผมจะใช้คีย์ G นั่นหมายความว่าเสียงจะต่ำกว่าต้นฉบับอยู่สองคีย์ เลยมีผลทำให้นอกจากจะเล่นง่ายแล้วเนี่ยร้องง่ายด้วยครับเล่นง่ายในที่นี้ก็คือจะมีคอร์ดสายเปิดซะค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเป็นคอร์ดต้นฉบับอันนี้จะเป็นคอร์ดทาบนิ้วหลายคอร์ดอยู่มือใหม่อาจจะไม่ถนัดตรงนี้เนาะ เปลี่ยนมาใช้คีย์ G นะครับแล้วก็คอร์ดในช่วง intro มันก็จะมีอยู่สองท่อนนะครับแต่มันมันก็ทำเหมือนกันแหละแต่ต่างกันตรงตรงลูกสุดท้ายนั่นเองนะฮะสองรอบนี่เหมือนกันก็คือมีแค่ C แล้วก็ D แล้วก็ E minor แค่นี้นะฮะ C D E minor นะครับในต้นฉบับพี่กบเขาจะเล่นโดยใช้กีตาร์โปร่งเนี่ยเกาสาย picking นะฮะแล้วก็จะมีกีตาร์ไฟฟ้าที่เป็นเสียงแตกเนี่ย เล่นโซโล่สวมเข้ามาแทรกเข้ามาเป็นลายประสานเข้ามาครับแต่ผมจะที่ที่จะนำมาสอนเพื่อนๆเล่นในวันนี้ก็เล่นแค่ลายกีตาร์โปร่งลายเดียวเน้นให้มันง่ายสุดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูช้าๆก่อนนะครับสัก สองสาม รอบ อีกรอบหนึ่งนะฮะ ผมว่า ไม่ไม่ยากไม่ง่ายนะจะบอกว่ายากเกินก็คงจะไม่ขนาดนั้น ก็พอที่จะฝึกพอที่จะตามกันได้อยู่ครับมาทำอย่างไรนะครับวอร์มกัน ก็เริ่มต้นด้วยสายห้ากับสายสี่นะฮะ บนสายห้าเฟสที่สองครับใช้นิ้วชี้เล่น สายห้าเฟสที่สองตรงนี้ จากนั้นก็ลงไปสายสี่เฟสที่สี่กับเฟสที่ห้าโดยการถลาย อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ใช้ใช้นิ้วนางนะครับสายสี่เนี่ย ใช้นิ้วนางในสายสี่แล้วก็ขึ้นมาเฟสที่สอง แล้วก็สายเปิด แล้วก็จับคอร์ด C เลย จับคอร์ด C โดยการเล่น โน้ตเบสก็คือสายห้า อย่างนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็เกาสายสามกับสอง อย่างนี้ นี่คือท่อนแรก อ่านี่คือท่อนแรกนะครับแล้วก็ท่อนต่อไปอันนี้ยาก มันจะมีการตบสายแล้วก็เกี่ยวสายอย่างรวดเร็วนะฮะ อ่าอันนี้ก็คือพอพอจับคอร์ด C ปุ๊บตรงนี้เนี่ย ปุ๊บมาปุ๊บแล้วเรายกนิ้วชี้ออกเลยนะฮะยกนิ้วชี้ออกเลยอ่ายกยกยกออกไว้รอเราเราจะได้เล่น เล่น โน้ตชุดต่อไปได้สะดวกขึ้น แล้วก็สาม สอง แล้วก็ตบสายโดยใช้นิ้วกลางนะครับยกยกนิ้วกลางออกจากสายสี่มาเล่นสายสามเฟสที่สอง ดีดสายเปิดซะก่อนนะครับสายสามแล้วก็ตบลงไปด้วยนิ้วกลางในเฟสที่สองอย่างนี้ แล้วก็เอานิ้วกลางมาเล่นสายสี่เฟสที่สอง แล้วก็กลับไปเล่นสายเปิดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ลงมาสายสองสายเปิด แล้วก็เอานิ้วก้อยเล่นสายสองเนี่ยเฟสที่สาม อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะฮะ แล้วก็ แล้วก็สไลด์อันนี้คือคอร์ด D ตรงนี้ก็ยากตรงนี้ก็คือเราเราจะต้องสไลด์อันนี้มันจะลงคอร์ด D พอดีก็คือใช้นิ้วกลางในการสไลด์สายสามเฟสที่สองลงมาสี่ แล้วก็สไลด์กลับทำเร็วๆประมาณนี้ เนี่ย เนี่ยฮะ แต่ จะต้องเล่น เสียงเบสก็คือสายสี่เนี่ยสายเปิดด้วยสรุปคือเราต้องขยุ่มสายสี่ กับสายสามพร้อมกันอย่างนี้ นะฮะ แล้วก็จากนั้นก็สไลด์เพื่อที่จะนำเข้าไปสู่คอร์ด E minor ก็คือสไลด์สายสายสามนะฮะโดยโดยนิ้วกลางเนี่ยเฟสที่สองลงมาเฟสที่สี่ แล้วก็ ลงไปสายหนึ่งเฟสที่สาม นะฮะ อย่างนี้ อ่าแล้วก็จะไปเล่นสายหนึ่งบนเฟสที่สามเฟสที่สองสลับไป อ่านี่ก็ลง E minor พอดี E minor ก็คือขยุ่มนะฮะ นิ้วโป้งก็ปัดเบสสายหกลงไปแล้วก็นิ้วชี้ก็ได้เกี่ยวสายหนึ่ง อ่าจะเป็นนิ้วไหนก็ได้เกี่ยวสายหนึ่งนะครับแล้วแต่ถนัดนะฮะจะเป็นนิ้วนิ้วนางก็ได้นิ้วชี้ก็ได้ แล้วก็พอเกี่ยวเสร็จปุ๊บก็ต่อเนื่องก็คือ เล่นสายสองกับสาม สอง สาม สองอย่างนี้ นะฮะ แล้วก็หนึ่ง อย่างนี้นะครับ พอพอพอลง E minor ปุ๊บแล้วก็ สอง สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ ถลาย สายสามเฟสที่สี่ขึ้นไปสอง อย่างนี้ถลายขึ้น แล้วก็มาจบ E minor อีกรอบนึงแต่คราวนี้เอาสายสองกับสายหกนะครับคู่กัน อ่าอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ปึ้งแล้วก็สอง สาม สอง หนึ่งแล้วก็ ลูด มีอยู่แค่นี้ ชุดที่สองก็ทำเหมือนกันเลยทุกแบบเป๊ะแต่ชุดชุดที่สองเนี่ย ผมก็จะเรียบเรียงให้มันออกมาแบบนี้ก็คือ แล้วก็ นี่คือจุดต่างนะฮะชุดแรกจะเป็น สไลด์สามสายสามนะครับเฟสที่สี่ขึ้นไปสอง อ่าอย่าอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาใหม่ อย่างนี้ใหม่ทีนี้พอชุดสุดท้ายชุดที่สองก็คือ แล้วก็ปัดลงไปบนหกสายเลยนะฮะ เท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวจะทำสัก สามสี่ รอบทำพร้อมกันนะครับช้าๆ อีกรอบ คือถ้าเกิดว่าทำช้าๆแล้วมันอาจจะฟังดูตลกนะ <laughs> มันไม่มันไม่ต่อเนื่องกันแต่ถ้าลองทำด้วย ความเร็วขึ้นมานิดนึง อันนี้มันจะยากตรงนี้นะฮะทุกคนมันจะยากตรงนี้ ก็คืออย่าไปทำแรงเกินไปนะคือถ้ามันมันต้องทำด้วยความพลิ้วไหวเราต้องเราต้องคิดไว้เสมอว่าท่อนนี้มันคือความพลิ้วไหวไม่ใช่ว่าตบให้แรงนะครับ อ่าจังหวะมันต้องเป๊ะ เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็ยาก คือดีดปัดลงไปครั้งเดียวนะครับบนบนบนสายสี่เนี่ยแต่สายสามที่เราจะเอานิ้วชี้เกี่ยวเนี่ยเราจะต้องถลายแล้วก็ถลายคืนให้ให้เร็วถลายจากสองลงไปสี่แล้วก็เอากลับมา อย่างเงี้ยนะ อ่า แต่สายสี่ดีดครั้งเดียว แล้วก็ ปล่อยฉันให้ใจสลายก็ต่อไปเลยประมาณนี้นะครับทุกคนอ่ะคิดว่าน่าจะคลำทางกันไปได้นะครับลองฝึกกันดูครับรักข้างเดียว